สวัสดีค่ะทุกคน วันอาทิตย์หน้าฝนเนาะ เสียงฝนตก เดี๋ยวมารับเด็กๆ กินข้าวกันค่ะ ลูกๆบอกแม่แม่ เปลี่ยนจากร้านคาเฟ่ไปร้านอื่นบ้าง วันนี้เลยไม่ไปคาเฟ่นะ แต่เดี๋ยวดูกินข้าวแล้วนี่จะได้กินกาแฟไหมวันนี้ ติดตามกันค่ะ ไปกัน ลองมากิน สเต็กกับสลัดของคนอื่นมั่ง คุณเอบอกว่าไม่กินแป้งแหละ แต่มาเจอเมนู มาม่าไข่เยิ้มเมื่อกี้ไม่ไหนละ <laughs> อยากกิน นะ พี่ชายก็สั่งสปาเกตตี้ แล้วก็สเต็ก แต่ไม่มีกาแฟนะทุกคนมีน้ำขนมมีนะกระเจี๊ยบเก๊กฮวย อัญชันมะนาว แล้วก็ ผลมะตูมกับกินน้ำเปล่าดิ นี่ชายกิน เป๊ปซี่ รู้ใจไม่กินน้ำเปล่า วันนี้น่าจะอดกาแฟแน่ๆสำหรับร้านนี้ แล้วหนึ่งอะไรนะลูก โอ้ยไข่กุ้งเนี่ย สปาเกตตี้อะไรนะ ซอสอะไรนะ ซอสเห็ด อีกหนึ่ง cheat day เราจะกินอะไรก็ได้ใช่ไหม ซอสอะลูก ขอกินเลยนะ เอ้า จริง
วันอังคารน่าจะขึ้นไงป้า
ๆปลาน่ากินจริงแต่แบบจานใหญ่อะในรูปจานนี้เดียว เมื่อกี้เฟรนช์ฟรายละอันนี้เป็นอะไรนะแปลว่าเป็นปลาทอดเนาะ
ปลา
ปลา อาทิตย์ cheat day <laughs> ลองชิม มาม่าของคุณเอเนี่ย ไม่ได้กินนานมาก กินทีก็อร่อยเลย นี่เป็นไก่ย่างพริกไทยดำอันนี้ โอ้ยหมูก็น่ากินนะ ว่าจะกินไก่ น่ากินทุกจานเลย เดี๋ยวแบ่งป้ากิน แต่แบบ สปาเกตตี้ซอสเห็ดแฮมไข่กุ้ง ก็อร่อยเอาไม่กินแจ่วเหรอ ซอสแจ่วเหรออันนี้ก็ซอสแจ่วเหรอ ไม่ใช่ สเต็กซอสหรือบาร์บีคิวซอสอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
แจ่ว
หนูก็นึกว่า เริ่มต้นสเต็กด้วย แครอทผัก แต่ว่าเมื่อกี้กินเฟรนช์ฟรายไปแล้ว เป็นไก่พริกไทยดำ เขาให้ ซอสแจ่วมา
ป้าไปฝึก
อืม
งาน
อร่อยเนาะ
ดีนะ
อันนี้เป็นสเต็กหมูพริกไทยดำ กลิ่นพริกไทยหอมทั้งหมูทั้งไก่ สุกกำลังพอดี เอาละกินก่อนนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบายค่ะคง ต้องไปหากาแฟกินคลิปหน้าแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ